ตอนที่ 11.1 ถ้ำซามากิ ทำไม ทำไมกัน ทำไมฉันถึงต้องมาเก็บเห็ดเนี่ย ภารกิจเก็บเห็ดในถ้ำซามากิ ก็มันเป็นภารกิจนี่ พอนึกย้อนกลับไป ภารกิจล่าสุดแล้ว มันก็แค่การธุระเองนี่ ภารกิจล่าสุดเหรอ ทำลายรังกอบลิน กำจัดบิ๊กสลาบ และก็ล่าฝูงโคบอลสินะ ด้วยความสามารถพวกเราสามารถทำภารกิจที่ใหญ่กว่านั้นได้แท้ๆ ยายพนักงานต้อนรับคนนั้น ถึงจะสุดท้ายจะได้อุปกรณ์มาก็เถอะ แต่ไม่ใช่ของเสียเหรอ คือนี่ ไอ้นี่คือ นี่คือของที่กิลด์มอบให้ค่ะ เห็นว่าเสื้อผ้าคุณหมดสภาพแล้วเลยขอมาให้ค่ะ ไม่ใช่ของแพงอะไรแต่ก็เกินพอแล้วล่ะขอบคุณครับ ไม่มีอาวุธเลยเหรอ ต้องขออภัยด้วยค่ะ ตอนนี้ทางเราของหมดนะคะ ว่าไงนะ ของหมด เพราะความปั่นป่วนเมื่อวันก่อนเลยทำให้การกระจายของล่าช้าค่ะ โย่รุ่นน้อง ให้ตาย พอดีได้มาเป็นของขวัญนะ แต่ว่ามันเล็กเกินไปที่ฉันจะใช้แล้ว จะดีเหรอครับ มันแทบจะเป็นฝุ่นในกุมมือฉันแล้วอยู่แล้ว เพราะงั้นไม่ต้องกังวลไปหรอก ใช้มันตามที่เห็นสมควรเลย ขอบคุณมากครับ โห ดาบงั้นเหรอ เป็นอาวุธที่ดีเลย นายควรใช้นะ ทำอะไรอยู่น่ะ ถ้าเธอหุนหันพลันแล่นอีกแล้วก็ มีหวังได้ผิดพลาดเหมือนครั้งวัวดำแน่ ตอนนี้เราต้องทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จและได้รับการยอมรับ มิฉะนั้นเราก็จะไม่ได้ใบรับรองอย่างเป็นทางการ เอ้า เต็มแล้วล่ะ ที่เหลือก็แค่ต้องเอากลับไป หือ ขอบคุณที่ทำงานหนักกันนะทุกคน เรเนียถือเห็ดไปนะ ส่วนเทสึยะจะคอยระวังมอนสเตอร์ เป็นภารกิจที่ง่ายซะจริงๆ สถานที่รวบรวม ถ้ำซามากิ ถ้ำเองก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น แถมแทบจะไม่มีมอนสเตอร์ตัวเก่งๆเลย มอนสเตอร์นี่ที่นี่โดยเฉลี่ยไม่มีปัญหาต่อนายเลยด้วยซ้ำ จะใช่เหรอ ฉันน่ะนะ อยากจะทำภารกิจที่ท้าทายกว่านี้ซะจริงๆ เดี๋ยวก่อนนะ ทางนี้ทางที่มาโดนเปิดเอ้ยโดนปิด มีใครอยู่ด้วย เกิดอะไรขึ้นกัน น่ะ นั่นมัน แท่นอัญเชิญปีศาจนี่ อาวา ทำไอ้ท่าไม่ดีแล้ว เราต้องช่วยคนคนนั้น อย่าเข้าไปนะ เทสยะ เดี๋ยวจะเข้าไปพัวพันเรื่องการอัญเชิญ เอา อะไรนะ เจ้านั่นมันเป็นศัตรู เตรียมพร้อมรับศึก เกเตอร์เดมอน ชื่อตัวตน เลซัส อายุ 11,112 ปี เลเวล 880 เอ้ย 88/88 ปีศาจระดับสูงที่อาศัยอยู่ในโลกปีศาจ ตัวที่มีลิมิตเวลสูงและมีความทรงพลังมาก เร็วนั่นช่างเป็นข่าวร้ายซะจริง ความแข็งแกร่งของตัวตนที่อาศัยในโลกปีศาจนั้น ระดับต่างกันจริงๆ จุดประสงค์ของการอัญเชิญสิ่งอันตรายเช่นนี้คืออะไรกัน ก็ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นใคร แต่ทำไมต้องมาทำที่นี่ด้วย ถ้าฉันยังอยู่ในร่างเดิมแล้วก็คงปล่อยให้ทั้งสองหนีไปแล้ว ยังไงก็เถอะ เรายังมีโอกาสรอด ตัวตนที่ถูกอัญเชิญมาจากโลกปีศาจจะมีข้อจำกัด และใช้พลังของตนได้ไม่เต็มที่ เราจำเป็นต้องเอาชนะเจ้านั่นก่อนที่มันจะใช้พลังเต็มที่ได้ เมื่อเผชิญกับปีศาจจะต้องฆ่าพวกมัน หรือไม่ก็ถูกมันฆ่า เตรียมพร้อมซะ การต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้ว เลเนีย หมวดสัตว์ ปล่อยนะ ปล่อยนะ แข็งแกร่งมาก รับไปซะ อย่า ฮึก ดาบก็ตัดผ่านไม่ได้เลย เมียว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  ไม่ได้ผล เดเนียออกห่างจากเจ้านั่น เอซิดช็อต ไม่ได้ผล ไฟบอล อย่า ให้ตายสิ รักษาระยะห่างไว้นะ ไอ้เจ้านั่นมีจุดอ่อนบ้างไหมเนี่ย อีอึก ถ้าเมเทโอ บางทีอาจจะ หากเพดานถ้ำสูงกว่านี้นิดหน่อยแล้วก็ ว่าอะไรน่ะ กลิ่นเหม็นชะมัด กลิ่นมัน เมียว คำสาปเหรอ เดเนียเป็นลมเพราะกลิ่นไปแล้ว คำสาปนี่ช่างเลวร้ายจริงๆ กลิ่นนี่มัน เพราะอย่างนั้นข้าถึงถูกอัญเชิญมายังที่แห่งนี้สินะ งี้เอง แกคือเจ้าอาบิสเองเหรอ หา พูดได้ด้วย เจ้าอบิส ข้าจะลบเจ้าให้หายไปจากโลกนี้ซะ จะบดขยี้ร่างกายของแกไปพร้อมกับจิตวิญญาณเลย ข้าจะทำลายล้างตัวตนของแกทิ้งซะ รีซิส รีซิสงั้นเหรอ แย่แล้ว เจ้าใช้สกิลที่ลบล้างข้อจำกัดไปได้ชั่วระยะหนึ่ง การโจมตีที่รุนแรงกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว อันตรายมาก ป้องกันไม่ไหวแน่ จับเบเนียไว้ อย่าปล่อยนะ ดาร์กเบลส วะ นี่มันอะไรกัน เทสึยะ